ประมาณกี่ขวบดี
เพิ่งมา
เพิ่มมาอีกสองเหรอ
โอ้โหจะมาแต่งงานกับจาจังห
แต่งตอนไหนแต่งตอนอายุกี่ปี
โอ้ยแต่งตอนโตนี่เว้ย
อายุอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
จากเพื่อนหนูที่อยู่โรงเรียนใช่ไหม
อยู่ห้องเดียวกันไหม
ห้องเดียวกัน
อ๋ออยู่ห้องเดียวกันด้วย
สีชมพูด้วย
สีชมพู
ใช่หนูก็ยมชมพู
ปีหน้าแต่งได้เลยไหม
อืมก็จาจังก็เป็นเพื่อนแต่ ก็เป็นแฟน
ปีหน้าแต่งไม่ได้เหรอปีหน้า
มี
เดือนมกราเนี่ยปีหน้า แต่งได้ยัง
ก็จะโตขึ้นก็จะ
ก็ใช่ไงก็โตขึ้น
จาจังก็จะโตขึ้นก็ก็จะมาเป็นแฟนได้อยู่
อืม อ๋อ
อ๋อเป็นแฟนก่อน
เนี่ย
ใช่ไหมแล้วปีหน้าค่อยแต่งเหรอ
เฮ้ยปีหน้าก็แต่ง วัน ตอนจาจังโตขึ้นก็จะแต่ง
จะแต่ง
อืมแล้วตอนนี้จังๆโตหรือยัง
ยังไม่โต
ยังไม่โตเลย
โตด้วย
ถ้าโตขึ้นหนูจะเป็นแฟน
แฟนกับใคร
แฟนกับจาจัง
ถ้าโตขึ้นจะเป็นแฟนกับจังๆด้วย
เขารู้ไหมเนี่ย
ที่ ยังไม่ได้ที่
เพื่อนเป็นอะไรนะ
เพื่อนเป็นห้วย
ห้วยคืออะไร
ห้วยก็คือเพื่อน
ผมเป็นอะไรนะ
อ๋อผมเป็นอะไร
ผมเป็นหมวย
รู้ได้ยังไง
เพื่อนหนูก็ก็เพื่อนหนูไม่ได้ตัดผม
อ๋อเพื่อนไม่ได้สระผม ผมก็เลยยุ่งใช่ไหม แล้วผมหนูยุ่งหรือเปล่าเนี่ย
แล้วดูผมดิ
แล้วทำไมไม่มัดผม
เร็ว
เก็บเลยเก็บเลย
อ้าว
อ่ะ
เก็บเลยนะ
ไม่ใช่มันแค่ตัวแค่นี้
หัก